สพฐ.ประชุมผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่ 7/2565 ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการกพฐ.ได้เป็นประธานการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่ 7/2565 เพื่อมอบนโยบายและข้อราชการต่างๆที่สำคัญให้แก่เขตพื้นที่การศึกษาโดยมีดร.เกียรติทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ.ชี้แจงเรื่องการรายงานผลการขับเคลื่อนของพื้นที่สู่คุณภาพผู้เรียน นายสุรินทร์สว่างอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานชี้แจงเรื่องโครงการพาน้องกลับมาเรียนระยะที่ 2 ดร.ภูธรจันทหงษ์ ปุญญจรัตน์ธำรง ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาชี้แจงเรื่องการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนคุณภาพ 4 ภูมิภาค ซึ่งดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการกพฐ.ได้ชี้แจงสร้างความเข้าใจกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่เรื่องการใช้งบประมาณรายปีของปีงบประมาณ 2565 หากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใดที่ต้องก่อหนี้ผูกพันขอให้เร่งดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดเรื่องของการบริหารงานบุคคลทั้งในตำแหน่งพนักงานราชการลูกจ้างการโยกย้ายผู้อำนวยการและครูรวมถึงเรื่องการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรื่องภาวะซึมเศร้าของทั้งครูและนักเรียนการถูกล่วงละเมิดทางเพศและประเด็นในเรื่องของการกำหนดอัตรากำลังในโรงเรียนขนาดเล็กนอกจากนี้สพฐ.ยังได้มีการนำประเด็นสำคัญเข้าในที่ประชุมครม.ในเรื่องของค่าพาหนะและเรื่องค่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนเพื่อให้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับทราบและมีแนวทางในการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองเลขาธิการกพฐ.ตรวจเยี่ยมโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์จังหวัดสงขลา ดร.เกียรติทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ.ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์จังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลโดยไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าซึ่งโรงเรียนจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีจำนวนนักเรียน 2,825 คนและโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนอกจากนั้นยังได้พบปะให้กำลังใจกับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ซึ่งได้จัดประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเพื่อเตรียมกิจกรรมต่างๆที่ให้ทั้งความรู้และความสนุกแก่นักเรียนโดยจะจัดขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคม 2565 มีกิจกรรม 2 ส่วนคือ กิจกรรมการแข่งขัน และกิจกรรมนิทรรศการ ทั้งนี้ดร.เกียรติทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการกพฐ.ในฐานะที่เคยเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ได้ให้คำแนะนำและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับคุณครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูในการจัดกิจกรรมและนักเรียนทุกคน